เรากำลังจะไปฟาร์มกุ้งนะครับของคุณนิรภัยนะครับ เป็นฟาร์มกุ้งปลอดสารพิษนะครับ บ่อ พี อี นะครับ กำลังเดินทางไปนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ครัวกะโหลกกะลานะครับก็กำลังเดินทางมาที่ ฟาร์มกุ้งนะครับ ปลอดสารนะครับเลี้ยงโดยบ่อ พี อี นะครับ นี่คือทางเข้าบ่อกุ้งนะครับ เราข้ามจากแม่น้ำตราดมาประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับเราจะเลี้ยวซ้าย ผมไม่แน่ใจว่าเราจะหลงทางหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้หลงทางกันนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้คุณนิรภัยนะครับ มารอต้อนรับนะครับเจ้าของสวนนะครับ เจ้าของฟาร์มเจ้าของเอาพี่นี้สวัสดีพี่นี้สวัสดี
ครับ
ไม่กี่ครั้ง ครับตอนนี้เราก็มาหลงมาเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห กังหันนี่คือการปั่นน้ำให้ออกซิเจนกุ้งนะครับ อ่าเห็นกันเต็มๆแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง เนี่ยครับบ่อกุ้งครับ คุณนิรภัยนะครับเจ้าของฟาร์มนะครับเพื่อไปตรวจสอบบ่อนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับวันนี้คือการเช็คขนาดกุ้งนะครับ ว่าเป็นยังไงโอ้โหเห็นไหมครับพี่น้อง โอ้ นี่กี่วันแล้วครับพี่
สิบห้าวัน
สิบห้าวันตอนเรามาตัวใหญ่ไหมพี่
ประมาณตัว
เดี๋ยวให้งงนะครับให้เทียบกับนิ้วผมดูนะครับ
เล็กกว่านี้สามเท่าตอนเอามา
อือหือสิบห้าวันเล็กกว่านี้สามเท่าโตเร็วมากครับ
เร็วมาก
ใช้เวลานี่ตัวใหญ่ๆนี้ประมาณเท่าไหร่ครับถ้าไซส์ยี่สิบห้าตัวโลเนี่ย
ประมาณสองเดือน
สองเดือนนะครับ ครับ นี่กุ้งนะครับสิบห้าวันนะครับโตขนาดนี้นะครับ เหมือนเสกเลยนะฮะ สุดยอดครับ
เหรอ ครับสองไร่ ลูกนั้นน่ะห้าไร่ครึ่งน้ำขึ้นเนี่ยแล้วดูดออก ดูดดูดไปเก็บนะไม่ได้ดูดทิ้งนะครับ เราเราดูดเลนดูดกุ้งดูดพร้อมน้ำเนี่ยกลางบ่อ คือน้ำเสียมันจะอยู่กลางเพราะเราตีวน น้ำที่ที่บ่อตัวนู้นเป็นบ่อสต๊อก เป็นบ่อตกตะกอน คือฮะคือน้ำเนี่ยมีตะกอนแขวนลอยไป
เดียว
อ่าทุกบ่อจะเป็นมีปลาปลาอ่าปลาหมอเทศตรงเนี้ยมัน
อ๋อมีปลา
เอาไว้ทำอะไรพี่
ก็จะบำบัดบำบัดน้ำให้เราเนี่ยครับดูช่วยช่วยดูดูนะ
อ๋อหมอเทศบำบัดน้ำ ด้านหลังผมคือบ่อสต็อกน้ำนะครับ
อ๋อเราเรา ไอ้เครื่อง
คุณนิรภัยเจ้าของฟาร์มเล่าเล่าให้ผมฟังว่าเราจะใช้วิธีการสต็อกน้ำเพื่อพักน้ำให้เกิดน้ำสะอาดนะครับแต่ละขั้นตอนมีหลายบ่อนะครับมีประมาณสี่ห้าบ่อนะครับบ่อใหญ่ขนาดนี้ฮะ อ๋อคือเราต้องเลี้ยงให้มัน เราจะเลี้ยงปลาหมอเทศเพื่อให้บำบัดน้ำ
คือให้เขาบำบัดน้ำเฉยๆครับแล้วถึงถึง หน้าแล้งปั๊บเนี่ยเราก็จะปล่อยคืนธรรมชาติ
อืม
แล้วบางส่วนก็ที่เราจับได้ก็เชือกผูกมาก็ดึงกันไปเออเอาไป
ครับ
ต่างคนต่างมาทอดแหมั่งดักอวนมั่งแล้วแต่แล้วแต่สภาพ
อ๋อ ครับครับอ๋อ ครับเรียกว่าธรรมชาติบำบัดนะครับพี่น้อง
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะบำบัดพวกคุณนะครับ สดๆใหม่ๆนะครับ
โอ้มันดูด
นี่คือคราบกุ้งนะครับ เวลากุ้งนี่มันเจริญเติบโตมันจะลอกคราบ
เออ
เพื่อให้ร่างกายขยายตัวขึ้นนะครับ
ใช่ใช่
อ่าดูไกลๆบางคนดูอาจจะสีแววๆวาวๆเหมือนผงชูรสไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตุ๋ยชูรสนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ตุ๋ยชูรสนะครับ
เปลือกกุ้งนะครับที่ลอกคราบเนี่ยครับ
ที่อ่อนแอครับ
มันจะมี
ตรงนั้นมันจะมีอยู่
สิ่งที่เราเรียกว่าไคโตซาน ไคโตซานนี่ก็จะใช้ในการผลิตปุ๋ย ผลิตอาหารเสริมทำสบู่ ครับครัวกะโหลกกะลานะครับ วันนี้มาให้ดูนะครับ ฟาร์มภูมิทอง อันนี้คือ บ่อ พี อี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระบบการเลี้ยงนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ปราศจากสารตกค้างนะครับ ทำให้เราทานกุ้งที่สะอาดนะครับ เห็นไหมครับบ่อนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เห็นกันแล้วนะครับว่า กุ้งที่นี่สะอาดและปลอดภัยแค่ไหน เพราะฉะนั้นพุธนี้พลาดไม่ได้นะครับ กุ้งใจเด็ดเผ็ดโต้คลื่น และอีกเมนูเล็กๆที่สอดแทรกก็คือ กุ้งกระเทียมผัดไข่ข้น เจอกันแน่นอนพุธนี้นะครับ อร่อยแท้แน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับ สูตรเด็ดจากครัวกะโหลกกะลา ไม่อร่อยไม่สะอาดของไม่ดี เราไม่เอาให้ทานนะครับ เจอกันนะครับ รักนะครับ จุ๊บๆสวัสดีครับ
กุ้งสดๆจากฟาร์มภูมิทองครับ
โอ้โห
จับจากบ่อสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วต้องดำไปกินในน้ำนะครับถ้ากินอย่างนี้
สุดยอด